ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรายใหม่ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2565 เป็นการทำนายชาวราศีพฤษภโดยจะใช้หลักโหราศาสตร์ไทย เป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีพฤษภ วิเคราะห์ตามหลักโคจรของดวงดาวแต่ละดวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิด และลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ ชาวราศีพฤษภ ดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีเมษ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งปะ ปะคือความไม่มั่นคง ดาวศุกร์มีกำลังอ่อนลง อยู่ในช่วงต้นเดือนจะส่งผลให้ด้านการเงินไม่ดีนัก หารายได้ลดลง มีรายจ่ายเข้ามาพอสมควร ชาวราศีพฤษภควรจะมีการวางแผนการใช้จ่ายด้วย แต่ในวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ดาวศุกร์จะย้ายเข้าราศีพฤษภเข้าเจ้าเรือนตนเอง ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ส่งผลด้านการเงิน ชาวราศีพฤษภจะกลับมาดีขึ้น ด้านการเงินจะดีขึ้น ด้านการเงินชาวราศีพฤษภมีดาวราหู ดาวการงาน ดาวราหู โคจร ราศีเมษ ดาวราหู ได้ตำแหน่งเทวีโชค ส่งผลดีด้านการงาน การงานมีความก้าวหน้า มีความเจริญในหน้าที่การงาน การงานมีความมั่นคง ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุน ดาวพุธ ดาวเจรจาติดต่อ การขายการนำเสนอ ดาวพุธโคจรพักองศาที่ราศีเมษ ชาวราศี พฤษภ ท่านใดที่ทำธุรกิจ ที่ต้องมีการเจรจาการติดต่อการขายการนำเสนอ ช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่ไม่ดี จะทำให้เกิดความล่าช้า เกิดปัญหาและอุปสรรค ช่วงที่ดีคือหลังวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ดาวพุธ ย้ายเข้าราศีพฤษภ ดาวพุธได้ตำแหน่งคู่ธาตุ ดาวสนับสนุนและส่งเสริม กันส่งผลดีในเรื่อง การเจรจา การติดต่อธุรกิจ การขายการนำเสนอ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสสำเร็จ หลังวันที่ 20 มิถุนายน 2565 จึงเป็นช่วงที่ดี ชาวราศีพฤษภ บางท่านที่ ต้องการมีการเจรจา การติดต่อธุรกิจ การขายการนำเสนอ ช่วงหลังวันที่ 20 มิถุนายน 2565 เป็นช่วงที่ส่งผลดี แต่สิ่งที่ควรต้องระมัดระวังคือ การตรวจสอบเอกสารสัญญาจะต้องมีความรอบคอบ ช่วงนี้ ใครมาขอยืมเงินจะต้องพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจให้ยืม ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรเข้าราศีพฤษภ โคจร เข้าบ้านตนเอง ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งคู่สมพล คู่สมพลคือ การส่งเสริมสนับสนุน จะส่งผลดีในเรื่องพันธุ พันธุคือ บ้านอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ ชาวราศีพฤษภ บางท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องพันธุคือบ้านรถยนต์อสังหาริมทรัพย์ ชาวราศีพฤษภ ท่านใด อยากจะซื้อบ้านหรือรถยนต์ ช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ดี เพราะมีดาวหลายดวงทำ มุมที่ดีและสนับสนุน ด้านโชคลาภ ชาวราศีพฤษภ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 ดาวพุธ ดาวการเงิน ย้ายเข้าราศีพฤษภ เข้าบ้านตนเอง ดาวพุธ ได้ตำแหน่งคู่ธาตุ คู่ธาตุคือ ดาวส่งเสริมกัน และมีดาวอาทิตย์ โคจรร่วมราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์โชคลาภ ดาวโชคลาภ สัมพันธ์กับปุตตะ ปุตตะคือบุตรบริวาร พันธุคือบ้านรถยนต์ ที่ดิน ด้านความรัก ชาวราศีพฤษภ ดาวอังคาร ดาวปัตตนิ ดาวอังคาร โคจรเข้าราศีมีน ภพลาภะ ดาวอังคาร ได้ตำแหน่งคู่สมพล ด้านความรักชาวราศีพฤษภ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีพฤษภ คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีความเข้าใจกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ความรัก มีความลงตัวดี อาจจะมีการทะเลาะบ้างเล็กน้อย คู่ครอง ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงิน ส่วนชาวราศีพฤษภ สำหรับคนโสด ท่านจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีโอกาสจะมีเพศตรงข้ามมาสนใจท่านเป็นพิเศษ สำหรับคนโสด ถ้าท่านได้พบเจอคนที่สนใจท่านเป็นพิเศษ ท่านจะมีเกณฑ์มีโอกาส ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนการเงิน ก่อนจบคำทำนาย ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง